สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องมากิน พี่น้องเบิ่งทุเรียน ลูกสาวซื้อมาให้ จานนี่นะสี่สิบหกออยโลพี่น้องคันคิดเป็นเงินไทยเฮากับพันห้าพันหกบ่แพงพี่น้องกับพ่อกิน ผู้ใดอยากเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อมีแต่คู่ใหญ่ๆพี่น้อง มามากินนำกัน แซ่บๆพี่น้องบ่ทันได้สุกได้กรอบกรอบแบบว่า กรอบนอกนุ่มในประมาณนี้ไหมพี่น้อง แซ่บพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเขามากินนำกันกับยายติ๋ว อืมแซ่บ กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง นี่กินซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่เหม็น มันแซ่บ ผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วตอนนี้เขามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องเขามาตอนนี้ท่าน อีกสิบนาทีนี่หมด อืมแซ่บ พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเข้ามากินทุเรียนกับยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ